จังหวัดสกลนครเตรียมจัดงานวันสิ้นโลกมหกรรมมูลมังอีสาน เพื่อพัฒนาผ้าพื้นบ้านสู่สากล สืบสานผ้าพื้นบ้านสวยงามประณีตศิลป์ รณรงค์นุ่งซิ่นร่วมงานมูลมังอีสาน วันที่ 26-28 กุมภาพันธ์นี้ โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยนิทรรศการผ้าพื้นบ้าน และสาธิตการทอผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ในจังหวัดสกลนคร เป็นการจัดแสดงการเรือนชาติพันธุ์ 6 กลุ่ม การประกวดออกแบบลวดลายผ้าซิ่น และประกวดมัดหมี่บนโฮงหมี่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสสำหรับนักเรียนนักศึกษา และกลุ่มแม่บ้านที่มีอาชีพทอผ้าพื้นบ้านจำหน่าย จะได้แสดงความสามารถในการออกแบบลวดลายผ้าซิ่น นำเสนอภูมิปัญญาพื้นบ้าน ความคิดสร้างสรรค์ โดยออกแบบจากกระดาษกราฟ และออกแบบจากโฮงหมี่จริง งานพาแลงแฟชั่นโชว์ชุดผ้าพื้นบ้าน จากสภาวัฒนธรรม 18 อำเภอ งานวันสิ้นโลกครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายเครือข่าย แสดงถึงความตั้งใจในการอนุรักษ์ฟื้นฟู และต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ เชิงสร้างสรรค์ของการแต่งกายด้วยผ้าซิ่นและผ้าพื้นเมือง